ต่อยกันก่อน
นอนลงนี่ ซี พี อาร์
มีเลือดไหม
มีอยู่เขาเลือดนี่ เข้าตรงข้างนี้ข้างนี้โดนปากริมฝีปากใต้แก้ม
หลายเม็ด
สามที่ผมนับอยู่ประมาณสี่ พอมาตอนแรกมันมาต่อยกันเปล่าต่อยกันพักหนึ่ง
ไม่ได้สู้
คนนอนในรถนี่ข้างรถเหตุการณ์นี่รถคันนี้นี่
มาถึงตรงนี้แล้วก็แบบว่า
ไม่ได้ยินเลยบ่
วัยรุ่นเยอะจำนวนเยอะมาเจอก็ไม่ไม่ไม่เขาไม่ใช่คู่หลีกัน ต่างคนต่างมากินแล้วนั่งคนละโต๊ะ
ออกมาแล้ว
คือขนอง
แต่ว่าถามคนที่ถูกตีว่ารู้จากกลุ่มนี้ไหมเขาบอกว่าไม่รู้
อยู่นี่เหรอ
ผมนอนในรถผม
นอนอยู่ในรถเนี่ย
เราก็มาด้วยกันแหละเพราะว่ากูจะไปนอนพักผ่อนกูเมาแห้งแล้วกูเมื่อยแล้ว
อันนี้มามากับกลุ่มไหนกลุ่มเจ็บเหรอ
กลุ่มเจ็บครับ
กลุ่มเจ็บก็กำลังจะมาขึ้นรถ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นมันยังไม่ได้ขึ้นแต่ผมก็นอนในรถแล้ว
แล้วแล้วเขาถูกยิงตรงไหน
ผมไม่ทราบนะแต่ผมรู้ว่าเห็นอยู่ข้างรถผมนี่แหละ
รอยเลือดนะใช่ไหม
นี่เรามาดูตรงผมไม่รู้เรื่องนะผมไม่รู้เรื่องโอ้ตายกูปวดหัวเนี่ย
ตอนนั้นนี่เราหลับอยู่ในรถเหรอ
ผมอยู่ในรถในรถผมก็เลยว่า
เขาถูกยิงอยู่ใกล้ๆนี้
เออไม่รู้ไม่รู้นะ
แล้วตำรวจเจอปลอกเจออะไรไหม
ไม่ทราบนะพี่ผมไม่รู้นะตอนนี้ไม่เจอเจอไม่รู้นะ
อันนี้อันนี้มากับกลุ่มคนเจ็บเนาะ
ครับผมก็มาด้วยกันออกจากต่อตะเกียบด้วยกัน
น่าจะยิงต่อแต่ก่อนยิงเนี่ยเขาตีหัวไอ้ตีหัวเนี่ยก่อนแล้วคนที่มาห้าม
ไหนตอนนั้นยืนอยู่ไหน
ผมอยู่ในร้านเหมือนครับร้านปิดแล้วผมก็นั่งอยู่ในร้านแต่ยาสีมันเดปืนใส่กันอยู่แถวนี้
ตอนนั้นเถียงกันไหมมันด่ากันไหม
บ่บ่ได้ยินครับบ่ได้สนใจ
แต่เห็นเห็น
แต่แต่เห็นมันเดปืนใส่กัน
น่าลองลองชี้แล้วก็หันหน้าทางผม
ครับนี่นี่แหละครับเห็นมันเดปืนใส่กันอยู่หมองนี้แหละเดปืนใส่กันอยู่หมองนี้
ที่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 
นี่ครับเดเดปืนเลยยานี่อยู่หมองนี้
คืออยู่หลังรถจุดจุด
เมียครับ
ที่เรื่องที่จุดยิงมึง
จุดยิงว่าเห็นเพราะว่าบ่ได้สนใจ
ว่าคนถึงยิงไงคือลอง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 ที่ประมาณนี้
แม่ครับอยู่พี่ครับ
คนนี้หมายถึงว่าคน
แม่อยู่นี่พี่ครับ
คนยิงอยู่ทางนั้น
แม่ครับแม่ครับอ่ามันถือปืนเพราะมันหันหลังไง
ที่ที่ที่
ครับแถวนี้
คนยิงนี่หันหลังให้เจ้า
ถูกต้องครับครับเพราะว่าผมยังไม่ได้พุ่นอ่าพอเสียงปืนดังปังปุ๊บเลยครับ
คือเป็นลงหัน
ครับแล้วปืนนี่ดีมันได้ผิดนี่
ยิงนัดนัดเดียวเลยว่ะ
นัดเดียวก็ปังเดียวเลย
ปังเดียวแต่ว่ามีคนสองคน
หมอหมอแมนคนแรกน่ะ
คนแรกตีหัว
ตีหัวแตก
โควิดโควิดยังก่อนครับ
ครับโควิดสิงคำ
สิงคำบ่
อ่าวิททอยอทอยอยักษ์
ไปดูเพราะว่าหนู
บ่ประกล้าศถ้าพยายามที่กัน
หนูกลัวหนูเป็นคนเห็นเลือดไม่ได้ค่ะ
ชื่อชื่ออะไร
หนูชื่อนฤมล
สองเจ็ดสอง
ครับสองเจ็ดสอง
หมู่
หมู่หกตำบลขยุงครับพี่ครับ
ตำบลขยุง